สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชมแนวทางคร่าวๆนะครับในการเลี่ยมพญาครุฑนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับโดยร่างแบบนะครับถอดแบบไปตามทรงพญาครุฑเลยนะครับ ได้บล็อกตัวผู้บล็อกตัวเมียนะครับแกนกลางนะครับอ่าผมจะใช้เป็นแผ่นสีดำใสเมื่อกี้นะครับผม ผมจะวาดนะครับเป็นอ่าเมฆลายกระหนกแล้วกันนะครับ ก็จะวาดแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้จะเป็นแผ่นสีขาวทึบนะครับก็เลื่อยออกมา เลื่อยออกมาตามทรงนะครับตามทรงนอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นแผ่นสีขาวทึบนะครับผม ส่วนแกนกลางใสดำนั้นนะครับจะมีความหนาประมาณ อ่า สองจุดห้า มิลนะครับถึงสามมิลนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเลื่อยนะครับแล้วก็เลื่อยเป็นอ่าฉลุเลื่อยด้านในแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลื่อยเบอร์หนึ่งนะครับ หลังจากเลื่อยฉลุด้านในเสร็จนะครับก็จะมาแต่ง อ่าด้วยตะไบนะครับอันนี้จะเป็น ตะไบญี่ปุ่นเบอร์สามนะครับ ก็จะแต่งนะครับปลายยอดนะครับให้แหลมๆงอนๆนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าลอกกระดาษออกนะครับผมจะทำแบบนี้นะครับ ประมาณนะครับอ่า สามสี่ ชิ้นนะครับผมอ่าอันนี้ผมจะติดด้านในนะครับวิธีติดก็ใช้อ่าพู่กันแต้มนะครับน้ำยาที่เราใช้เดินสายนะครับแต้มนิดนึงนะครับแล้วก็นำมาติดนะครับแล้วก็ใช้กิ๊บหนีบแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็ นำครุฑมาเข้าแกนนะครับแล้วก็เดินฝานะครับประกบ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เดินน้ำยา แล้วก็อันนี้จะเป็นนะครับแผ่นอ่าสีขาวทึบเหมือนกันนะครับผมจะใช้กระดาษกาวแปะนะครับ สองอันนะครับจะเลื่อยทีเดียวนะครับ แล้วก็ให้ได้สองอันนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม อันนี้เราก็จะไปวาดนะครับ จากบล็อกตัวเมียมานะครับแล้วก็มาวาดใส่แผ่นสีขาวทึบนะครับแล้วก็ร่างออกมานะครับแล้วก็เลื่อยออกมาแบบนี้เลยนะครับ พอเลื่อยเสร็จนะครับก็จะมาลบนะครับ ใช้คัตเตอร์ขูดด้านในนะครับให้เรียบๆนะครับผม ใช้คัตเตอร์นะครับคล้ายๆการขูดแกนนะครับ อ่าแล้วก็นำมาติดนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จะเป็นอ่าหน้ากากขาวนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าแกนกลางจะเป็นดำใสนะครับตัดกับสีขาวนะครับ แล้วก็ลายเมฆก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ อ่าหลังจากขูดแกนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะมาเดินใส่ เดินน้ำยานะครับใส่แผ่นนะครับที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นะครับ โดยการใช้เสียบใบมีด สองใบนะครับทีละด้านนะครับด้านบนและด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็หยอดหยอดแบบนี้นะครับ อ่าใบมีดนะครับอ่าเสียบเสียบด้านเดียวนะครับขออภัยด้วยครับ ก็จะหยดน้ำยาเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะใช้กิ๊บหนีบครับ แล้วก็รอให้น้ำยาแห้งครับ ก็จะติดแน่นหนาเลยทีเดียวนะครับผม อ่าทำแบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ไปเจียแต่งนะครับ เจียแต่งให้มันถึงเกือบๆถึงกับขอบสีขาวเลยครับ อ่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับ ผมจะทำคลิปเต็มให้ชมนะครับผม โอเคครับ ขอฝากไว้เป็นแนวทางช่างเลี่ยมด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ